สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะคะ รายการนี้เนี่ยนะคะ เป็นการนำเสนอแนวความคิดของคณะศึกษา การป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสี่ นะคะ เราหวังว่าเราจะเป็นอีกพลังนะคะ ในการขับเคลื่อนประเทศชาติ วันนี้ดิฉันเชยนันท์ เตียตการชัยนะคะ รับหน้าที่ในการดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรานะคะ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเนี่ยนะคะ เรายังคุยกันไม่จบนะคะ อาจารย์ค่ะ เราคุยกันในประเด็นที่ว่าการวิจัยทางการแพทย์กับความมั่นคงของสุขภาพคนไทยนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็มีการอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ เอ่อ gene therapy อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องวัคซีนแล้วก็ biosimilar วันนี้นะคะ ขออนุญาตอาจารย์ต่ออันที่สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ให้พวกเราฟังเลยนะคะ รบกวนอาจารย์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ จะเห็นว่าใน เจ็ด ด้านของ Health and Medicine Sector ใน บี ซี จี เนี่ย ด้านหนึ่งที่มีความสำคัญมากคือเรื่อง medical equipment คือเครื่องมือทางการแพทย์ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราใช้เงินในการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยสูงมากในแต่ละปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราผลิตได้เองในเมืองไทยเนี่ยก็จะถูกลง ผมให้ดูตัวอย่างที่เป็นงานวิจัยของทีมวิศวกรนะฮะกับแพทย์ที่เข้ามาจอยกัน จะเห็นว่าวิศวกร ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้จัดตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพ
อืม
แล้วก็ใช้ ทรี ดี Printing เนี่ยทำกระดูกเทียม โดยใช้ไทเทเนียม แล้วก็ให้ฟิตกับตัว defect ที่เกิดขึ้นจากคนไข้ โดยใช้ Imaging จาก ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยทำสามมิติ แล้วก็ transfer มายังเครื่อง ทรี ดี Printing แล้วก็ได้ใช้จริงนะฮะในปัจจุบัน ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเครื่องมือแพทย์ที่ผลิตในคนไทย แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพจากทีมวิศวะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางเราก็มาร่วมกัน เพราะเราเป็นคนเอามาใช้
โอ้
แล้วก็
ค่ะ
หาทางที่จะพัฒนาต่อร่วมกัน ก็จะเห็นว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ผลิตโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะ ซึ่งคนที่ไปช่วยคิดทำขึ้นมาเนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์ของเรา
อืม
อาจารย์สรยุทธ์ชำนาญเวช
อ๋อ
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์เรา เป็นด็อกเตอร์ทางด้านวิศวะด้วย
อ้อ
ก็ไปทำหุ่นยนต์นี้ออกมาช่วยเหลือในสถานการณ์ที่เกิดโควิด แล้วเราไม่อยากจะให้คนใส่ชุด พี พี อี เข้าออกเข้าออกห้องคนไข้
อาจารย์คะ ประทานโทษค่ะ หุ่นยนต์ที่อาจารย์พูดถึงคือ เจ้าหน้าตาคอมพิวเตอร์ที่กำลังไปเยี่ยมคนไข้อันนั้นหรือเปล่าคะ
ฮะฮะ ใช่ฮะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นตัวคน
อา คือ คือท่านผู้ชมคะ คำว่าหุ่นยนต์ในวงการวิศวกรรมเนี่ยค่ะ เราหมายถึงอะไรก็ได้ที่เคลื่อนด้วยล้อนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการบังคับด้วย computerize นะคะที่บังคับการเคลื่อนไหวด้วยเนี่ยค่ะ
ใช่ อืม อืม
เขามีล้ออยู่ คือตัวนี้นะคะ
อืม ก็เป็นตัวส่งของหรือไปเอาของออกมาจากห้องคนไข้
อ๋อ แล้วก็เยี่ยมไข้แทนคุณหมอด้วย
ที่ ที่ติดโควิดนะก็คุยคุยผ่านจอได้
ผ่านจอ อ๋อค่ะ
นะฮะในลักษณะนั้น หรืออย่างเอ่อเครื่องมืออีกอันหนึ่งอย่างในสไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยขาดแคลน
ค่ะ
แล้วก็กำลัง crisis สั่งจากที่ไหนก็ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
อาจารย์นักวิจัยของเราเนี่ยก็พบว่าการเอามาฆ่าเชื้อด้วย ยู วี เนี่ยจะสามารถเอา เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้ อันนี้ก็ไปร่วมมือกับทางวิศวกร ก็จะเห็นว่ามีการทำตู้อบ ยู วี
โอ้
นะฮะ โดยเอาหน้ากากที่ตอนนั้นเนี่ยมีไม่พอใช้เนี่ย
คือใช้แล้ว
ใช้แล้วเนี่ยเอามาใช้ใหม่
เอามาอบ
เพราะฉะนั้นใน ห้า นาทีเนี่ยจะฆ่าเชื้อหมด ก็พิสูจน์ว่าปลอดภัย แล้วก็ในยุคที่เราขาดแคลนเนี่ยเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ อันนี้ก็เห็นว่าทางภาคเอกชนเนี่ยได้ทำโครงการ
โอ้
เอส โอ เอส เนี่ยแล้วทำตู้แบบนี้ออกมาเป็นร้อยๆตู้
อ๋อ
ส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยกำลัง crisis อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ จำได้เลย
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเออ
ค่ะ
เราพัฒนาดัดแปลงก็ไม่มีประเทศไหนที่เขา reuse นะ แต่ว่าในไทยเนี่ยตอนนั้นเราต้อง reuse กันหมด เราก็จะเขียนชื่อเราไว้ที่ตัว
ตัวหน้ากากอ๋อโอ้โฮ
ตัว mask แล้วก็เอาไป reuse ก็ reuse ได้ห้ารอบ เราก็จะประหยัด
จำได้เลยค่ะอาจารย์ ตอนนั้นมีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได
ใช่ครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้ในช่วงนั้น
้ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าความร่วมมือระหว่างแพทย์กับวิศวกรเนี่ยทำให้เรามีเครื่องมือออกมาใช้ได้
ค่ะ
สไลด์ถัดไปจะเห็นว่ามีมีการตั้งศูนย์พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ขึ้นมาภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงสมัยก่อนยังเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์กับกระทรวงศึกษา รวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะสามกระทรวงเนี่ยได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
อันนี้ที่วิทยาเขตที่
ที่พญาไทเนี่ยฮะ
พญาไทใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็จะเห็นว่าแนวคิดเป็นการดึงเอาบุคลากรทุกภาคส่วนเนี่ยมาช่วยกันคิดสิ่งที่เขาคิดว่าเขาอยากจะสร้างเครื่องมืออะไรขึ้นมาที่จะมาช่วยคนไข้ที่เขาดูแลอยู่ ไม่ใช่เฉพาะแพทย์อย่างเดียว รวมไปถึงพยาบาล รวมไปถึงนักกายภาพบำบัด หรือนักเทคนิคการแพทย์ ให้เข้ามา brainstorm ช่วยกันคิด บางทีเนี่ยเราได้มา เก้าสิบ กว่าเรื่องเนี่ย แต่ศูนย์เนี่ยจะเป็นการดึงเอาพวกวิศวกร แล้วก็กลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางวัสดุ ที่เราเรียกว่าเป็น material science เนี่ย
อื มค่ะ
แล้วก็ดึงเอาภาคเอกชนอย่างเช่น เอส ซี จี ปตท เข้ามาร่วม เพราะว่าคนที่ทำธุรกิจพวกนี้มาเนี่ยก็จะรู้ว่าอะไรที่จะทำตลาดได้ อะไรที่ทำไม่ได้
คือตอบโจทย์
ใช่ฮะ
เป็นการนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์นะคะ
ฮะ ใช่ฮะก็จะเป็นตัวอย่างของเครื่องมือแพทย์ที่คิดขึ้นนะฮะ ในสไลด์ถัดไปนะฮะ ก็จะเป็นการสร้างรองเท้า ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะต้องไปหล่อขึ้นมาให้มันเข้ารูปกับคนไข้ อาจารย์ทางกายภาพบำบัดเนี่ยก็คิดว่า เอ๊ะ จริงๆเนี่ยน่าจะใช้ตัวต่อแบบเลโก้ได้นะ
อืม
แล้วก็ไปทำให้ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยมีความสูงหรือหนุนในจุดไหน
มีรู อืม อ๋อ
ได้ตามที่ต้องการ ก็ปรากฏว่าในที่สุดผลิตออกมาเป็นรองเท้าเป็นคู่
โอ้
แล้วพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นตัวเลโก้เล็กๆ แล้วก็ปรับได้ตามที่แพทย์ต้องการ
ใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงก็ขายคู่ประมาณ สามพัน บาท
ว้าว
นะฮะ หรือไอ้ตัว brace ที่มาช่วย support
อ๋อ
กระดูกหลังเนี่ย
เลยต้องยืดตัวเลยค่ะ <chuckles>
ฮะ อันนี้ถ้าเป็นอย่างแข็งเนี่ยมันก็ใส่แล้วไม่สบาย อันนี้ก็เป็นวัสดุที่คิดค้นขึ้นมาโดยใช้โพลิเมอร์ แล้วก็ฟิตให้เข้ากับตัวคนไข้แต่ละราย
อืม
โดยที่ในตอนที่มาฟิตกับตัวคนไข้เนี่ยใช้อุณหภูมิสูงไว้ก่อน พอเย็นตัวลงเนี่ยก็จะฟิตกับตัวคนไข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปืนที่ใช้ในการยิงริดสีดวงทวาร เฮโมรอยด์เนี่ยเวลาที่ใช้ยางเข้าไปรัดหัวให้มันฝ่อหลุดออกมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะต้องใช้ปืนจากต่างประเทศ
ฮะ
ซึ่งขนาดใหญ่เทอะทะมาก นี่พยาบาลที่ช่วยทำผ่าตัดริดสีดวงทวารเนี่ยอยู่หลายเป็นสิบปีเนี่ยก็ให้ความเห็นว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยเราน่าจะผลิตปืนขึ้นมาได้เองไม่ต้องไปซื้อปืนต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ให้มันมีขนาดเหมาะสมมีกลไกที่เราจะใช้สะดวกมากกว่า อันนี้ก็ร่วมกันกับทาง เอส ซี จี Plastic นะฮะ
โอ้ Global Chemical อ๋อ
แล้วก็ ผลิต ปืนอันนี้ขึ้นมาขายในราคา หกร้อย บาท แต่ว่าตัวด้ามเนี่ยสองร้อย บาทใช้แล้วทิ้งเปลี่ยนได้อย่างเงี้ย
โอ้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยช่วยกันคิด อันนี้ก็เราแสดงให้เห็นถึงคนที่ช่วยเข้ามาคิดเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ร่วมกับบริษัท เอส ซี จี ซึ่ง
อืม
ช่วยทำ Marketing ให้ด้วย ก็ Commercialize ออกไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
สไลด์ถัดไปก็จะเห็นว่ามันก็จะมีงานอีกหลายอย่างที่เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ รองเท้าที่ใส่สำหรับคนที่เป็นพาร์กินสัน ซึ่งเขาเดินลำบาก ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่สมองแล้วก็ช่วยทำให้การเดินของเขาเนี่ยสะดวกขึ้น หรืออย่างตัวที่เจาะรู ระหว่างผนังหัวใจเพื่อช่วยแก้ปัญหา ของภาวะหัวใจล้มเหลว ช่วยให้คนไข้สบายขึ้น
อืม
หรืออีกอันหนึ่งก็เป็นตัวที่ ทำเป็น ตู้เล็กๆ เป็นกล่องเนี่ยเหมือนกล่องที่ใช้ transfer ไตหรือตับที่
เวลาเปลี่ยนถ่ายอ๋อ
มีคนบริจาคให้เพื่อปลูกถ่ายอวัยวะ
ค่ะ
เราก็จะเก็บได้นานขึ้น อันนี้ก็เป็น แนวคิดที่มาจากคนที่ให้การบริการคนไข้อยู่ แล้วก็มาช่วยกันคิดพวกเครื่องมือใหม่ๆเหล่านี้ขึ้นมา
Consumer centric มากเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ซึ่งศูนย์อันนี้จริงๆก็ได้รับการสนับสนุนมาตั้งแต่
ค่ะ
รัฐบาลที่แล้วตอนที่ท่าน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีในช่วงแรกนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ต่อมาเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องมาจากกระทรวงอว
อ๋อ
แทนเพราะแต่เดิมจะเป็นกระทรวงศึกษากับกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็พอดีรวมกันนะฮะ ไปเร็วๆแล้วกันนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง Genomic Data เนี่ย การศึกษาจีนของคนไทยเองเนี่ย มีความจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราเนี่ยจะอาศัยข้อมูลของต่างชาติไม่ได้
อืม
นั้นก็มีการศึกษาโดยใช้เครื่อง next gen sequencing แล้วก็ทำ whole genome study นะฮะซึ่ง whole genome sequencing เนี่ยโดย ทางทีมของศาสตราจารย์ดรวสันต์จันทราทิตเนี่ยก็ ทำการศึกษาในพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะทำให้เกิดจีโนมอ้างอิงของประเทศขึ้นมาซึ่งอันนี้เราก็จะเปรียบเทียบได้ว่า เวลา ที่ใครเป็นโรคอะไร
อืม
สัมพันธ์กับยีนอันไหน
โอ้
ซึ่งต่อมาเนี่ยมันจะกลายไปเป็นเราเรียกว่า precision medicine ซึ่ง ข้อมูลตอนนี้ก็สะสมมีมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ภายใต้โครงการ Genomics Thailand เนี่ย ตั้งใจจะทำไอ้จีโนมอ้างอิงเนี่ยถึงประมาณ ห้าหมื่น คน ของประชากรไทยนะฮะ
ต้องใช้เวลากี่ปีคะอาจารย์
ก็จริงๆภายในเวลาไม่เกินสองปีเนี่ยน่าจะเสร็จ
เป็น multi center
ฮะก็
อ๋อค่ะ
มีแนวคิดที่จะไปทำที่ อี อี ซี โดยใช้ม.บูรพาเป็นฐานนะฮะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็เป็นการบริการทางจีนนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ให้บริการทางจีนอยู่ประมาณ แปดเก้า อัน เช่นตรวจเลือดแม่แล้วก็รู้ถึงยีนลูกนะฮะหรือว่าตรวจ อุจจาระของคนเนี่ยสามารถรู้ถึงยีนที่เกิดขึ้นใน แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ของเรานะฮะหรือการตรวจยีนของการแพ้ยาซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาหลายตัวสามารถเช็คยีนแล้วรู้ว่าจะแพ้ยานั้นๆ
อืม
ทำให้หลีกเลี่ยงการใช้ยานั้นได้ก่อนที่จะไปแพ้ยาก่อน แล้วค่อยมา เลิกยา ซึ่ง
อืม
การแพ้ยาบางอย่างมันมีความรุนแรงมาก
คือแปลว่าการศึกษาอันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้การรักษาผู้ป่วยเนี่ยค่ะได้ตรงเป้าแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพแม่นยำได้มากที่สุดอ๋อค่ะ
มีความแม่นยำ ใช่ครับ อย่าง สไลด์ถัดไปจะเห็นว่ามียีนแพ้ยาสามตัวเนี่ยที่นักวิจัยเราพบในคนไทย ก็คือการแพ้ยาคาร์บามาซิพีนเป็นยากันชักตัวหนึ่ง แล้วยาอะโลพูรินอลซึ่งเป็นยาที่ใช้ลดกรดยูริก อีกอันหนึ่งก็เป็นยีนแพ้ยาโคไทม็อกซาโซลก็คือแบคทริมเนี่ย
อ๋อ
ในในประชากรไทย ซึ่งอันนี้เป็นที่มาของเราเนี่ยสามารถเช็คยีนเหล่านี้แล้วก็ทำบัตรเภสัชพันธุศาสตร์ของแต่ละคน ว่าเราเนี่ยมีการแพ้ยาตัวไหน เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยจะป้องกัน
ไปเจอคุณหมอคนไหนก็รักษาได้เลยค่ะ
ฮะ ใช่ใช่แล้วอันนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ในข้อมูลอีกหน่อยไปอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยมันก็จะทำให้เราหลีกเลี่ยงการแพ้ยาได้จำนวนหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ clinical research ซึ่งคุณเปิ้ลจะเห็นว่างานเกือบทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาใหม่วัคซีนเครื่องมือแพทย์ทำขึ้นมาเนี่ยจะต้องผ่านการรับรองคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็อนุมัติขึ้นทะเบียนให้ใช้
ค่ะ
โดยอย.สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มีการศึกษาในคนที่มีระเบียบวิธีวิจัยที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อถือได้ เพราะนั้นคำว่า clinical research เนี่ยจึงมีความจำเป็นมากที่จะมาสนับสนุนการสร้างเรื่องต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมีการจัดตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อ Cliniser Cliniser เนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพอีกอันหนึ่งก็ว่าได้ แต่ก็เป็นสตาร์ทอัพที่แปลกนิดนึง คือเราเอาคณะแพทย์ แปด คณะนะมาลงหุ้นพร้อมกัน แล้วก็เอา
แปดคณะจาก
ฮะ
multi center ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับฮะ ก็จะเห็นว่ามีมหาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุฬารามา อันนี้ไปร่วมกับใครทราบไหมฮะ ไปร่วมกับแบงก์กรุงเทพ
อื
<laughs> โดยบัวหลวงเวนเจอร์นะฮะ
ม <laughs> บัวหลวงเวนเจอร์ค่ะ
ก็นี่ที่เห็นในภาพก็คือคุณชาติศิริ
ค่ะ
นี่เราจัดตั้งมาประมาณ สอง ปี
ค่ะ
แล้วแทนที่เราจะต้องใช้บริษัทยาข้ามชาติ อย่าง ไอ คิว เวีย Quintiles Covance พี พี ดี เนี่ย ตอนนี้เราสามารถที่จะมาใช้บริษัทของไทยเอง ชื่อ Cliniser เนี่ย
โอ้
แล้วก็ดูแลงานวิจัยสหสถาบัน แล้วก็เป็น
ค่ะ
one stop service หมายถึงว่าติดต่อที่เดียวจบ
คือ อี ซี Ethics Committee อะไรก็ตรงนี้จัดการค่ะ
ฮะ ฮะไม่ ไม่ต้องไปวิ่งแปดโรงเรียนแพทย์
โอ้
นะฮะ แล้วก็จะมีฐานข้อมูลว่าที่ไหนมีคนไข้แบบไหนอยู่จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ เพราะนั้นเวลาที่เราคิดยาใหม่
ค่ะ
คิดวัคซีน คิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราสามารถร่วมมือในการทำวิจัยทางคลินิกเนี่ยได้อย่างเป็น
เร็วขึ้นเลย ค่ะ
one stop นะฮะ อันนี้ก็เป็นการลงหุ้นร่วมกันโดยที่ แปด โรงเรียนแพทย์เนี่ยลงหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน
อืม
บัวหลวงเวนเจอร์ลงทุน ห้าสิบเอ็ด ที่ให้เป็นอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ติดระเบียบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
อ๋อ
เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นรัฐวิสาหกิจไป <laughs> ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดี
มีเหตุผลจริงๆค่ะค่ะ ค่ะโอ้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ฮะต่อ
ทำให้การคิดค้นยาเร็วขึ้นด้วยค่ะ โอ้
สไลด์ถัดไปก็จะเป็นเรื่อง telemedicine ซึ่งเป็นอันหนึ่งที่ทาง บี ซี จี เนี่ยต้องการผลักดันนะฮะคำว่า telemedicine มันอาจจะมีความหมายกว้าง
ค่ะ
แค่โทรศัพท์ปรึกษาแพทย์จะเรียกเป็น telemedicine ก็ว่าได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาจริงเนี่ยก็
แต่ของอาจารย์ต้องไม่ใช่แค่นี้ <laughs> ต้องไม่ใช่แค่นี้ค่ะ
<laughs> สไลด์ถัดไปก็จะเห็นว่าแนวคิดของ telemedicine เนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงโควิด สิบเก้า เพราะว่ามันเกิดการล็อกดาวน์
ค่ะ
ถ้าคนไข้มาโรงพยาบาลไม่ได้เนี่ยกลุ่มโรคเรื้อรังที่เป็น non โควิดทั้งหลายเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง เราก็สรุปใช้ Zoom แล้วก็ใช้
อืม
ไลน์ วิดีโอใช้ FaceTime
ค่ะ
คือใช้ทุกช่องทางอ่ะให้หมอคุยกับคนไข้ เสร็จแล้วเราก็เกิดการจัดส่งยาทางไปรษณีย์นะฮะยาทางไปรษณีย์เนี่ยจริงๆสมัยก่อนบอกส่งไม่ได้เพราะว่า เภสัชกรไม่ได้ส่งมอบยาเองแต่จริงๆยาที่ต้องการเภสัชกรส่งมอบเนี่ยมีไม่มาก ยกตัวอย่างเช่นยาที่อันตรายมากเราต้องให้คำแนะนำเราก็ให้เภสัชกรเนี่ย
ค่ะ
tele กับคนไข้ที่จะรับยา
ก็นะคะ
ก็จบฮะเราก็ส่งยาทางไปรษณีย์
ข้ามข้อจำกัด <chuckles>
ฮะ ก็จะเห็นว่าเราก็เกิดการส่งยาทางไปรษณีย์จำนวนมาก จนท่านรองนายกอนุทินซึ่งกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขอยู่เนี่ยขอเดินทางมาดูว่าทำไมที่รามาธิบดีถึงส่งยาเยอะอย่างนี้
ถึงส่งเยอะ <chuckles>
เราเกิดหน่วยงานพิเศษที่ตั้งขึ้นมาในสไลด์ถัดไปนั่นนะฮะเพื่อการส่งยาทางไปรษณีย์แล้วแต่ก่อนเนี่ย ยาพวกแช่เย็นอย่างอินซูลินอะไรเนี่ยมันส่งไม่ได้
ค่ะ อะฮะ
เราก็ประสานจนกระทั่งเกิด cold chain
อา
ในการส่งยาเพราะฉะนั้นค่าส่งยาทางไปรษณีย์ถูกมากห้าสิบบาท ถามคนไข้ที่ รักษาทาง telemedicine เนี่ยยินดีจ่ายค่าส่งยาห้าสิบบาทเขายินดี
โอ้ดีกว่ามารออะ
เพราะเขาเดินทาง
ค่าแท็กซี่อะอาจารย์
เดินทางด้วย Grab มาเนี่ย
ค่ะ
ไปกลับรวมทั้งญาติมาด้วยเสียเวลาญาติด้วยอะไรเนี่ย
ค่ะ
สารพัด
จริงจริง
เพราะฉะนั้นปีที่แล้วปีหกสี่ปีเดียวเนี่ยเราส่งยาทางไปรษณีย์ไปเป็นมูลค่าแปดร้อยหกสิบสี่ล้าน
โนะ เดี๋ยวนะ มูลค่ายาหรือมูลค่าค่า
มูลค่ายา
แปดร้อยหกสิบสี่ กี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดคะอาจารย์
ก็คิดไปแล้วเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
แต่ว่าก็
แต่ก็ ช่วยช่วยปลดล็อกเยอะ
ก็ก็ substantial ครับ
ค่ะ โอ้
ก็ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
อันนี้ไม่ใช่สตาร์ทอัพใช่เปล่าแค่หน่วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ฮะ
อ๋อ โอเค
ก็ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
โอ้
มันเป็นวิธีที่เราเรียกว่าทำให้ business continuation management plan ที่
Disruption มัน
ที่ที่ดีนะฮะ
อืมค่ะอาจารย์
แนวคิดต่อไปเนี่ยการพัฒนาต่อไปของ telemedicine เนี่ยก็คือ decentralized medicine เราเห็นแบงค์เนี่ยปิดสาขาไปมากมาย
ค่ะ
เราก็ถามว่าเอ๊ะคนเนี้ยจริงๆจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลเยอะอย่างนี้ไหม ไม่น่าจะจำเป็น เพราะฉะนั้นแนวคิดต่อไปเนี่ยเราจะแม้กระทั่งโควิด สิบเก้า เลิกไปแล้วเนี่ยเราจะทำเรื่อง telemedicine เนี่ยต่อแล้วก็ถามว่าต้องมาเจาะเลือดที่โรงพยาบาลไหมก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องทำ อี เค จี ที่โรงพยาบาลไหมก็ไม่จำเป็นอีก ทำที่ไหนก็ได้ฮะเพราะนั้นก็อันนี้เป็นแนวคิดที่ ให้เห็นว่าเราเนี่ยเกิดการจับมือกับทาง True Health นะฮะ
อ๋อ
ที่จะใช้ Lotus เนี่ย สามสี่ แห่งเนี่ยเป็นจุดเจาะเลือดนะฮะทางคุณสุประชัยก็ให้คุณณัฐวุฒิเนี่ยมาเป็นคนประสานกับทางเรา เพราะในเบื้องต้นเนี่ยในเดือนถัดไปเนี่ยเราอาจจะมีศูนย์ที่นอกจากเจาะเลือดเนี่ย สามารถทำเอ็กซเรย์ ที่เป็นดิจิทัลเอ็กซเรย์
แสดงว่าตัวเครื่องเอกซเรย์ต้องเล็ก
เล็กเล็กฮะเล็กแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ไปอยู่ใน
อ๋อค่ะ
Lotus ได้ แล้วก็จะพัฒนาจนทำอัลตราซาวด์ได้ด้วยก็ศูนย์อันนี้นอกจากจะเอ็กซเรย์ อี เค จี อัลตราซาวด์แล้วเนี่ยเอ็กซเรย์ยังอาจจะอ่านด้วย เอ ไอ ได้
อืม
เพื่อ identify สิ่งที่ปกติหรือไม่ปกติกันแล้วไม่ปกติเนี่ยก็ให้แพทย์ดูโดยเริ่มต้นเนี่ย ก็ศูนย์อันนี้ก็จะ เอ่ออาจจะให้บริการร่วมกันกับ telemedicine แล้วคนไข้ไปเจาะเลือดเอ็กซเรย์ อี เค จี อะไรเนี่ย
อืม
ที่
ใกล้บ้านเลยใกล้บ้านเลยค่ะ
Lotus ใกล้บ้านนะฮะ โดยเราดูไว้ทั้งหมดเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มที่สามแห่งก่อน ก็คือ Lotus ปิ่นเกล้าแจ้งวัฒนะกับอ่อนนุช
อ๋อ
แล้วก็ยังมี Lotus อีกสิบเอ็ดแห่งที่ พร้อมที่จะ
ให้บริการ
ให้บริการได้เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวคิดของการ decentralized medicine
โอ้
เหมือนกับ decentralized finance ที่มันมี disruption ในที่อื่นๆมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยาก็จะส่งทางไปรษณีย์นะฮะ
เป็น โอ้โฮ เป็นอะไรที่
จริงๆยังมีเรื่องของสมุนไพรเรื่องอะไร
อันอีกอันเรื่องสมุนไพรเนี่ยค่ะ แบบทีเด็ดของอาจารย์เลยนะคะเนี่ย คือเป็นอะไรที่อาจารย์เล่าสักนิดหนึ่งไหมคะว่า
ก็จริงๆสมุนไพรเนี่ยอย่างตอนเกิดโควิด สิบเก้าเนี่ยเราก็ไปศึกษาพืชสวนครัวรั้วกินได้เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าอย่างมั้งในที่สุดเจอว่า สาร สกัดโควิด สิบเก้า ดีๆเนี่ยมันอยู่ในกระชายขาวกับขิง กระชายขาวเนี่ยมีสูงที่สุด แล้วสารสกัดตัวนี้เมื่อสารสกัดในกระชายขาวอาจจะมี
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ อย่าง แต่ว่ามีสารสำคัญอยู่แค่สองอย่าง
อาจารย์ก็สกัดแค่ สอง อย่างนี้ออกมาอ๋อ
ฮะแล้วในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจะ
ค่ะ
ต้านโควิดได้ดีมาก
อา
ทั้งในสัตว์ทดลองแล้วก็ในคนด้วยเพราะนั้นก็เลยในที่สุดก็ผลิตออกมาเป็น สารประกอบที่สกัดจากกระชายขาวบ้านเราแล้วก็
อันนี้มีการดึงพวก Toxic ออกด้วย
toxic เนี่ยมันควรจะอยู่ใน plantation ที่ไม่ได้มีพวก โลหะหนักหรือสารที่เป็นพิษอยู่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ตั้งแต่ต้นทางเลยอ๋อ
นะฮะ ครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ในที่สุดเนี่ยบริษัทยาก็มาซื้อสิทธิบัตรอันนี้ไป แล้วก็ผลิตยามาจำหน่าย
อ๋อดี
เอ่อเป็นเอ่อ พูดง่ายเป็นกระชายขาวสกัด ที่คนเนี่ยเอามาใช้ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
อันนี้คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพนะคะอาจารย์ แต่มันเกิดรายได้เศรษฐกิจของชุมชนด้วย
ครับ
คือทราบว่าถ้าเขาไปขายไอ้กระชายเปล่าๆนี้อาจจะได้แบบหนึ่งบาท แต่ถ้าทำสารสกัดแล้วหนึ่งบาทมันจะกลายเป็นทวีคูณกี่กี่ร้อยเท่ากี่พันเท่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ใช่ครับ อาจจะเป็นพันเท่าฮะ
พันเท่าเลยนะคะ
หรืออย่างขมิ้นชันเนี่ยอาจจะสูงขึ้นถึงประมาณ สี่พัน เท่าตัว
โอ้โห เป็นอะไรที่
อืม
wonderful ต้องพูดคำนี้เลยค่ะ
อืม
แอบพูดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ร้องว้าวว้าวว้าวให้อาจารย์เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ขนาดดิฉันก็แอบติดตามผลงานของอาจารย์มาตลอดเวลานะคะ แต่วันนี้เนี่ยนะคะเห็นเลยค่ะว่า ผลงานนะคะ ผลงานวิจัยทางการแพทย์ของคนไทยนะคะ ของวงการแพทย์ไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วยสร้างความมั่นคงทางสุขภาพให้คนไทย ไม่ใช่แค่คนไทยค่ะ ให้กับชาวโลกเลยจริงๆนะคะ เพราะเรากำลัง go inter นะคะ แล้วก็ go แล้วด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพวกเรานะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอาจารย์นะคะ ทางอาจารย์ปิยมิตรนะคะ อยากจะให้สารงาน แล้วก็ทำงานวิจัยดีๆ เพื่อเป็นกำลังหลักของประเทศชาติต่อไปนะคะ อันนี้พูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งเลยค่ะอาจารย์
คือ คืองานเหล่านี้ไม่ใช่งานของผมนะฮะเป็นงานของนักวิจัย
ค่ะ
ทางการแพทย์จากหลายภาคส่วนที่ร่วมกันทำนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ทำเพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ทำให้มีความมั่นคง
ค่ะ
ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในประเทศเราเองครับ
โอ้โห อาจารย์คะ ปิดได้เนียบมากเลยค่ะ อาจารย์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ เราสองคนนะคะ อาจารย์ปิยมิตร ศรีธราคณบดีแห่ง เอ่อ โรงพยาบาลรามานะคะ และดิฉันเชยนันท์ เตียตการชัยนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ พบ ชมนะคะ รายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ และติดตามชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของสถานีค่ะ วันนี้เราสองคนต้อง เอ่อ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์